สวัสดีครับ จากสถิติสภาพอากาศนะฮะ เปรียบเทียบ แต่ละปีในสามปีที่ผ่านมานะครับพี่น้อง ว่ากันว่าในปี สองพันยี่สิบ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือปีนี้เองที่กำลังจะผ่านไปนะครับ เป็นหนึ่งในสามปีที่ร้อนที่สุดในรอบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ปีเลยทีเดียว แล้วก็ต้องทำใจร่วมกันนะฮะ เพราะจากนี้ไปโลกก็จะร้อนขึ้น อีกอย่างน้อยปีละ หนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับ งานวิจัยและก็รายงานล่าสุดของสถาบันต่างๆเกี่ยวกับความร้อนของโลกนะครับ ออกมาเป็นระยะระยะที่ผ่านมานะครับ จากการรวบรวมนะครับ ล่าสุดนี่ โครงการสิ่งแวดล้อมขององค์การสหประชาชาตินะฮะ เผยว่าช่วงสิ้นสุดของศตวรรษนี้หรือประมาณปี สองพันร้อย สองพันร้อย ตรงกับพศอะไรพี่น้อง หก สองพันหกร้อยสี่สิบสาม นะครับอุณหภูมิโลกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง สาม องศาเซลเซียสเลยทีเดียว แม้ว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปีนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยจะลดน้อยลงก็ตามนะครับ แถมยังเตือนอีกว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ลดลงช่วงล็อกดาวน์โควิดนั้นน่ะจะช่วยให้โลกร้อน น้อยลงได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแหละครับพี่น้องถ้าเราเองเนี่ยไม่พร้อมใจกันลดใช้พลังงานจากฟอสซิลเป็นวงกว้างและรวดเร็วที่สุดนะครับ ถ้าไม่รีบไม่รีบลดการใช้แบบนี้นะครับ แหล่งเชื้อเพลิงฟอสซิลนี่พี่น้องคงเข้าใจกันนะครับว่าเป็นอะไร มันก็คือเหมืองถ่านหิน พลังงานจากเหมืองถ่านหิน โรงกลั่น โรงขุดเจาะน้ำมันต่างๆนั่นเองนะครับพี่น้อง โดยผู้เชี่ยวชาญยังห่วงอีกว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย จะหวนกลับมาอีกครั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือในปีที่จะถึงนี้เองคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับพี่น้อง แล้วก็ยังมี รายงานยืนยันของกรมอุตุนิยมวิทยาโลกนะฮะหรือตัวย่อที่เขาบอก ดับเบิลยู เอ็ม โอ เนี่ยครับ ที่เตือนด้วยว่าโลกเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงหายนะของสภาพภูมิอากาศอย่างแท้จริงเลยครับ และปีนี้เป็นหนึ่งในสามปีที่ร้อนที่สุดเท่าที่เคยมีมาจากการบันทึกตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ หรือพศสองพัน อ่า สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม นั่นเอง หรือเมื่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีที่แล้วที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น รายงานเดียวกันนี้ของกรมอุตุนิยมวิทยาโลกก็ยังบอกอีกว่านะครับ อุณหภูมิทั่วโลกเนี่ยในแต่ละปีจะร้อนขึ้นอย่างน้อย หนึ่ง องศาเซลเซียสจากอุณหภูมิในช่วงก่อนยุคอุตสาหกรรม ก่อนยุคอุตสาหกรรมนี่ก็อยู่ในช่วงปี หนึ่งพันแป หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับพี่น้อง อ่าในช่วงอีกห้าปีข้างหน้าในเวลาใกล้เคียงกันฮะ กรมอุตุนิยมวิทยาของอังกฤษเนี่ยก็ยังเปิดเผยข้อมูลว่าหากยังไม่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะฮะพื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาะอังกฤษเนี่ย จะไม่มีหิมะเลยภายในปี สองพันร้อย นะฮะ หรือก็อีกเพียง แปดสิบ ปีข้างหน้าเท่านั้นเองและทางตอนใต้ของประเทศนะเขาคาดหมายว่าจะไม่ได้พบเจอกับอุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสหรือติดลบอีกเลยภายในปี สองพันสี่สิบ หรือเพียงแค่ สี่สิบ ยี่สิบ ปีข้างหน้านี่เองนะครับพี่น้อง จากคำเตือนข้างต้นจะเห็นว่าตัวแปรสำคัญของภาวะโลกร้อนก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่เองซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศมากที่สุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และก็ยังเป็นตัวการที่ทำให้เกิดสะสมพลังงานความร้อนในชั้นบรรยากาศมากอีกด้วย ก็ถ้าย้อนหลังไปนับตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมหรือในช่วง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมานะฮะ กิจกรรมต่างๆของมนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการขับรถยนต์การเผาไหม้เชื้อเพลิงจากฟอสซิลการตัดไม้ทำลายป่าการทำไร่หรือการเลี้ยงปศุสัตว์ก็ดีนะฮะ เป็นการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศทั้งสิ้นและเป็นการปล่อยมากเหมือนกับไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ด้วยสูงกว่า สูงกว่าไหนครับสูงกว่าในยุคไดโนเสาร์สูญพันธุ์เมื่อหกสิบห้าล้านปีที่แล้วมากมายก่ายกองนะครับ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เนี่ยครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศเนี่ย เขาบอกว่าอยู่อยู่ที่สองร้อยแปดสิบส่วนในล้านส่วนเองนะครับพี่น้องแต่ข้อมูลล่าสุดจากองค์การนาซาเมื่อเดือนตุลาคม ก็คือเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยของปี สองพันยี่สิบ เนี่ย สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ เขาเปิดเผยข้อมูลว่าพบว่าตัวนี้ครับคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึงที่ สี่ร้อยสิบห้า ส่วนในล้านส่วนเลยทีเดียวก็ถามว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับถ้าถามว่า สี่ร้อยสิบห้า ส่วนในล้านส่วนเนี่ยร้ายแรงแค่ไหนก็ตอบได้เลยครับขณะนี้อุณหภูมิของโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างน้อยหนึ่งองศาเซลเซียสเพียงหนึ่งองศาเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าร้อนจนแทบทนไม่ไหวแล้วนะครับ แต่นักวิทยาศาสตร์ลงความเห็นว่าหากความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย เพิ่มขึ้นสองเท่าจากยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมอุณหภูมินี้จะสูงขึ้นไม่ใช่แค่เพียง หนึ่งองศาเท่านั้นครับจะสูงถึงสามองศาเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้แม้ว่าจะไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ก็พอมองเห็นแล้วนะครับเราเราท่านท่านธรรมดาธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็พอจะมองเห็นสัญญาณเตือนที่โลกส่งมาให้มนุษย์แล้วเตือนมาแล้วไม่ว่าจะเป็นการละลายของน้ำแข็งขั้วโลกนะครับอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนฮะระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นนะฮะ ไฟป่านะครับที่เกิดถี่ในอเมริกาหรือในรัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะ พายุเฮอริเคนและ ไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงขึ้นรวมถึงคลื่นความร้อนที่เล่นงานหลายๆประเทศด้วยกันในขณะนี้นะฮะ ที่ซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือระดับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปัจจุบันฮะบวกกับกิจกรรมทำลายระบบนิเวศของมนุษย์เนี่ยกำลังผลักให้โลกเข้าสู่ภาวะภาวะอะไรครับสภาพภูมิอากาศอบอุ่นและสภาวะโลกร้อนในระดับวิกฤตเลยนะฮะเขาเรียกว่า Hot House นะฮะ ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อเมื่อประมาณสามสิบสี่ล้านปีที่แล้วนะมันกลับมาอีกแล้วนะซึ่งในยุคนั้นร้อนจนไม่มีน้ำแข็งขั้วโลกเลยนะครับพี่น้องและอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเนี่ยสูงกว่าในปัจจุบันถึงเก้าถึงสิบสี่องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะ แล้วก็ที่มันเกิดมาแล้วแล้วก็เกิดอะไรขึ้นครับ ก็การสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตหรือสัตว์ใหญ่เลยครับก็เกิดกันมาแล้วก็สูญพันธุ์กันมาแล้วครับและและนี่ก็คือใกล้ๆกว่านั้นนะก็คือภายในปีสอง สองพันร้อยเนี่ยฮะหรืออีกแปดสิบปีข้างหน้าถ้ามนุษย์ยังไม่หยุดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะ เขาคาดหมายกันว่าอุณหภูมิโลกเนี่ยจะร้อนขึ้นอีก สี่จุดเจ็ด องศาเซลเซียสเป็นอย่างน้อยนะครับพี่น้อง การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างกระทันหันเนี่ยทำให้นักวิทยาศาสตร์กังวลกันว่าทั้งโลกเนี่ย มนุษย์เนี่ยมนุษย์เราเองปรับตัวไม่ทันหรอกครับเพราะเมื่อสองร้อยห้าสิบล้านปีที่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่นำมาสู่สูญพันธุ์ครั้งยิ่งใหญ่ไปแล้วนะฮะแต่ครั้งนั้นเนี่ย ที่เกิดครั้งนั้นต้องใช้เวลาสะสมหรือเวลาการเกิดเนี่ยเป็นพันนับหมื่นปีนานนะกว่าจะอุณหภูมิจะสูงขึ้นถึงจุดพีคจนกระทั่งสูญพันธุ์กันฮะแต่มาครั้งนี้นะครับพี่น้อง ไวกับที่คาดนะครับภาวะโลกร้อนที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี้ย ใช้เวลาเกิดขึ้นเพียงแค่สองร้อยปีเท่านั้นครับพี่น้องฟังไม่ผิดนะครับสองร้อยปีเท่านั้นเองจากปีที่ผมบอกจากปีที่เริ่มต้นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเป็นต้นมาเนี่ยจนถึงวันนี้นะครับเมื่อหายนะมาถึงมนุษย์จะได้รับผลกระทบที่เกิดจากน้ำมือตนเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ ก็มีรายงานจากสถาบันเศรษฐศาสตร์และสันติภาพนะครับหรือตัวย่อที่เขาเรียกว่า ไอ อี พี นะครับ พบว่านะครับประชากรโลกเนี่ยมากถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนใน สามสิบเอ็ด ประเทศที่จะถึงเนี่ยครับจะต้องย้ายที่อยู่ ขยับขยายย้ายที่อยู่หนีภายใน สามสิบ ปีข้างหน้านี้อันเนื่องมาจากอะไรครับพี่น้อง ก็เกิดภาวะโลกร้อนและการแออัดของประชากรนี่ครับก็ไปอยู่ในที่สบายสบายครับขยับหนีกันไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนงานวิจัยอีกวิจัยหนึ่งก็คือของจาก Climate Impact Lab เนี่ยพบว่าหากยังไม่หยุดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย จำนวนผู้เสียชีวิตจากการเพิ่มของอุณหภูมิและภัยพิบัติจากสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นบ่อยๆที่เราพบเห็นกันมานะครับ จะรุนแรงนะครับแซงหน้าตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโรคติดต่อที่เราเผชิญกันอยู่ทั้งหมดรวมกันในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้หรือไม่ไม่ช้าภายในเร็ววันนี้ทีเดียวพี่น้องสวัสดี